ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ ที่เขามารับชมรับฟังช่องเจพัดผ้ารวยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ช่องบ่าวเส Channel เด้อค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้วันที่สิบแปดเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ฮานอยเจพัดกะ เป็นที่พอใจแต่ว่าเจพัดไปเจาะมันกะเข้าตรงๆเลยเนาะค่ะ ปกติเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วก็ บ่าวเสเพิ่นกำลังสิไปมื้อคืนฝนตกหนัก มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เจพัดก็จะมา พามาจุดธูปเสี่ยงทายขอ เลขลาวเนาะค่ะเนาะ เลขลาวเบิ่งว่ามันจะตรงกับสูตรคำนวณเจพัดบ่ ขอปู่เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ารัฐบาลไทยนี่สิจุดวันที่ยี่สิบห้าวันพระใหญ่เด้อค่ะเด้อ เบิ่งชมความงามของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ สวยงามอีหลี มื้อคืนนี่เด้อค่ะเด้อ เบิ่งทางเขาเอารถเข้าไปในบ่ได้เนาะค่ะ ย่างเอาฝนตก ฝนตกคักน้ำ เละค่ะ เละ เละมาก เออ ลม เนาะค่ะ เฮาก็ไป บ่าวเสเพิ่นว่าเพิ่นจะ มาถาง มาเกี่ยวหญ้าตรงฐาน ฐานพระเนาะค่ะเนาะ รอบรอบฐานเพิ่น ว่ามาเฮามา เบิ่งทางเด้อค่ะ ฝนตกแห้งแห้งเมื่อคืน ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อ เนาะค่ะ ทางย่างไป มื้อนี้มาเกี่ยวหญ้ามื้อนี้เป็น ก็เอาได้นำดอกไม้เนาะค่ะเนาะ ดอกไม้พานเงินพานทองมาถวายเพิ่นเนาะค่ะ เละคักอีหลีเด้อค่ะ ตกแห้งคัก เบิ่งบรรยากาศ โอ้ มึน ลื่นลื่นลื่น เละ เละมาก นี่เนาะค่ะ ถึงแล้ว พระพุทธรูป นี่ต้นโพธิ์เด้อค่ะเด้อ ต้นโพธิ์มันขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะค่ะ พระพุทธรูปต้นโพธิ์นี่เป็นทรงพุ่มงามๆเด้ แต่ว่าพันได้ต้นใหญ่เนาะค่ะ เพราะว่า ต้นโพธิ์ก็เพิ่งขึ้น เพิ่นก็เพิ่งสร้างเนาะค่ะเนาะ ก็สร้างได้ ก็บ่แม่นเพิ่งสร้างเนาะค่ะ ก็หลายปีแล้วล่ะ เนาะค่ะ บ่าวเสเพิ่น เพิ่นจะมาถางป่าถาง นี่ค่ะ ถางหญ้าเลาะรอบนี้ บรรยากาศ อุ้ย จืดเบิดแล้ว ให้เบิ่งบรรยากาศ ฝั่งนั้น นี่เนาะค่ะเราจะมาขอ จุดธูปเสี่ยง เลขลาวแก้มือเนาะค่ะเนาะ แก้มือ แก้มือเลขไทย ขอแก้มือเด้อปู่เด้อ เลขไทยจุดเขาอยู่ดอกลูกหลานหังบ่ได้ซื้อ เลขลาวพัฒนาเด้อปู่ นี่เนาะค่ะเนาะ บ่าวเสเพิ่นถาง บ่าวเสกำลังทำความสะอาดเด้อค่ะ มื้อนี้เจพัดกะ เนาะค่ะเนาะ เบิ่งเพิ่นกำลังถาง ให้ถืกเด้อปู่เด้อสาธุ มีโชคมีลาภเด้องวดนี้
เนี่ย เอฟ ซี เชือกผูกข้อย่างๆ เอฟ ซี
เสือกผูกข้อเสือกผูกข้อ ตายเขาเจ้ามาไว้ไต่อันเขาเจ้ามาไว้นำฐานพระ เสือกที่เพิ่นนั่นผูกข้อยังอยู่อยู่ อืม ยังเพิ่นคือบ่ไปเฮ็ดอีหยังเนาะ
เพิ่นมาไว้ถวายมาไว้ทางบ้าน
อืมเพิ่นเอามาไว้แต่ว่าปกติเพิ่นต้องเอาออกไปเฮ็ดพิธีอีกเด้ ยังยังอยู่เนาะค่ะ เสือกเสือกเพิ่นผูกคอตายเพิ่นเอามาไว้ เอาไปเอาเลขซะเปียงล่ะ
มาเอาอยู่นี่แหละ
มาเอาอยู่นี่ล่ะเนาะเออไว้นี่ล่ะเพิ่น เฮาก็มาเอาเลขอยู่นี่ล่ะ เนาะค่ะเนาะ บ่าวเสเฮ็ดทำความสะอาดเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเจพัดจะเตรียมเนาะค่ะเนาะเตรียมพานเงินพานทองเด้อค่ะเด้อ เตรียมพานเงินพานทองให้ มาบูชาถวายเพิ่น
จุดไปเลยครับจุดไปเลยล่ะระหว่างจุดเขาก็มาให้เลขตั้งนี้ก่อน
แม่นระหว่างที่จุดก็จะให้เลขคำนวณเบิ่งเราก็มาถ้าเบิ่งว่าจะตรงกันบ่เนาะ ฝนตกแห้งๆเลย มื้อนี้มาแต่เช้าเนาะค่ะ ตั้งบินบ่ได้เพราะว่ามันเปียก
นี่เจ๊พัดก็มานั่งที่จะได้ครับเอา ของมาเลยครับ อันนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ตัวเลขแนวทางของเจพัดแล้วก็จะเราจะไปเบิ่งถูก
อ่า เฮาจุดธูปไว้แล้วเนาะค่ะเนาะจุดธูปแนวทางของลาวพัฒนาเสี่ยงทายมาขอโชค ปู่เนาะค่ะเนาะมาขอมี เอฟ ซี มี เพิ่นเขียนเข้ามาว่าไปจุดเลขลาวให้แน่เนาะค่ะเนาะเจ๊พัดก็เลยลองมาจุดเบิ่งเนาะค่ะว่ามื้อแลงนี้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะค่ะเลขลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะมันเลขเสี่ยงทายเนาะค่ะ เพราะว่าเลขเจพัดเลขลาวเจพัดบ่เข้ามาหลายงวดแล้วก็มาเพิงบุญบารมีปู่นี่แหละเนาะค่ะเนาะสำหรับหมู่ว่านฮานอยที่เจพัดให้ไป ฮานอยนี่ เจพัดให้วิ่งพิเศษวิ่งรูดที่สามกับหกเนาะค่ะ จับคู่ให้สามศูนย์ สามหก สามแปดปรากฏว่าเลขมันไปออกสามสองสองกับหกห้าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าปกติวิ่งรูดที่ห้ากับหนึ่งนี่เจพัดเน้นที่ห้ามันหนึ่งห้าหกห้าเก้าห้าออกตรงๆที่เก้าห้าเด้อค่ะหมู่ว่านนี่ บนออกแปดเก้าศูนย์ล่างเก้าห้าแต่ว่าหกห้ามันไปออก ล่างของพิเศษเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเจพัดให้ หมู่ว่านนี่เนาะค่ะนี่หมู่ว่านนี่สำหรับนี่เป็นแนวทางหมู่ว่านเนาะค่ะนี่แนวทางหมู่ว่าน หกห้ากับเก้าห้านี่หกห้าไปออกพิเศษเนาะค่ะเก้าห้านี่ออกตรงอยู่ออกตรงตัวที่เจพัดเจาะอยู่เนาะค่ะเนาะเก้าห้านี่ วี ไอ พี นี่เจพัดให้วิ่งรูดศูนย์กับแปดปรากฏว่ามันมาสี่แปดสองบนศูนย์บ่มาเนาะค่ะเนาะศูนย์มันมาปกติเนี่ยเลขมันจะวนๆอยู่จังสี่เนาะค่ะเนาะเลขมันจะวนๆอยู่แบบนี้แหละ มัน ก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะเข้าเข้าตัวจอสองสองตัวแต่แต่ว่าเจพัดจอให้แต่ว่าเจพัดจอก็จริงอยู่เด้อค่ะแต่บางครั้ง พิพิเศษมันอาจจะมา ปกติได้เพราะว่าเวลามันห่างกันบ่บ่กี่นาทีเนาะค่ะ อ่าดวงดาวเลิกเลิกดวงดาวเวลามันห่างกันบ่โดนมันอาจจะแบบว่าปกติมาพิเศษหรือว่า วี ไอ พี มาปกติจังซี่ก็ได้เนาะค่ะถ้าผู้ใดมักกะกะ จัดเลยเนาะค่ะแล้วก็สำหรับดาวโจรมื้อวานนี่เจพัดให้สี่กับห้าเนาะค่ะเน้นสี่แต่ว่ามันมาหนึ่งห้าเนาะค่ะดาวโจรดาวโจร ดาวโจรเนาะค่ะมันมามันออกสามสามหกกับหนึ่งห้าเนาะค่ะก็เข้าแต่เลขห้าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เด้อค่ะเด้อเฮาก็เจพัดก็จะมาวางแนวทาง ฮานอยเนาะค่ะฮานอยกับลาวพัฒนา ฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะเนาะฮานอยมื้อนี้เด้อ เจพัด วันที่สิบแปดนะคะ วันที่สิบแปดกันยาหกห้าฮานอยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พิเศษเนาะค่ะเจพัดให้หก ให้หกเนาะค่ะเนาะพิเศษให้หกแต่ว่าสามนี่ก็เด่นอยู่เด้อค่ะสามก็เด่นอยู่ที่พิเศษเนาะค่ะแต่ว่าเจพัดเลือกให้หก ผู้ใดมักสามก็จับสามใส่ก็ได้เนาะค่ะเจพัดให้พิเศษหก สองหกสามหกแปดหกเด้อค่ะเด้อพิเศษ กะถ้าผู้ใดชอบแบบ ปกติชอบแบบบางที่มันก็มาปกติได้คือกันแต่นี่จับตามเวลาให้เนาะค่ะเนาะปกตินี่ห้ากับสองเนาะค่ะ ห้ากับสองนี่มันเป็นอีหยังที่แบบห้าจะแห้งกว่าอยู่นิดนึง เจพัดก็เลยจับสองสี่สองห้าหกห้าเจ็ดห้าเนาะค่ะเนาะสำหรับปกติเนาะค่ะ วี ไอ พี นี่ให้ศูนย์กับหก ศูนย์มันน่าจะมานะคะ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันมันมาล่ะแต่ว่ามันจะมาตรงกับ วี ไอ พี ที่เจพัดเจาะบ่เนาะค่ะเนาะ เจพัดจับให้หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดศูนย์แล้วก็หกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับฮานอยมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ เนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะฮานอย ฮานอยวันที่สิบแปดกันยาหกห้าเด้อค่ะเด้อ พิเศษปกติ วี ไอ พี เด้อค่ะแต่ว่ามันกะ บ่ได้ บ่ได้แน่ว่ามันจะมาเจาะจงตรงเพงปานใดเด้อค่ะเด้อแต่ว่าเจพัดเจาะให้แบบนี้เนาะค่ะแบบที่เล่นเองเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะแต่เมื่อวานนี่เขาปกติ ตรงมากเลย เมื่อวานเนาะค่ะนี่เนาะค่ะฮานอย นี่เด้อค่ะฮานอยวันนี้นะคะฮานอยวันนี้ แล้วก็หุ้นดาวโจนส์เนาะค่ะเนาะ หุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะมื้อนี้บ่มีดาวโจนส์ปกติเจพัดบ่ได้เขียนให้เด้อค่ะ หุ้นดาวโจนส์นี่มื้อนี้รูดสี่เด้อค่ะ วี ไอ พี นะคะมื้อนี้สี่ สี่สาม สี่หนึ่ง สี่สองเนาะค่ะเนาะ สี่สาม สี่หนึ่ง สี่สอง สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี รูดสี่เด้อค่ะเด้อดาวโจนส์ วี ไอ พี ดาวโจนส์ปกติงดออกเด้อค่ะมื้อนี้ แต่ว่าบ่ได้เขียนให้เด้อค่ะฟังเอาดาวโจนส์รูดสี่นะคะวันนี้วันที่สิบแปดนะ บัดนี้เฮามาเบิ่งลาวพัฒนาของเจพัดเนาะค่ะเนาะ มันเป็นสูตร ช่วงที่มันเข้ามันก็เข้าคักอีหลีแต่ว่ามันบ่เข้ามา เบิ่อาทิตย์ทั้งอาทิตย์อะบ่เข้าเลยเนาะค่ะลาวของเจพัดเนาะค่ะ ที่ช่วงที่ว่าบ่สบายช่วงที่ว่าอันนี้มื้อนี้เนาะค่ะเจพัดก็เลยมีแนวความคิดว่า เลขไทยนี่ปู่ให้เข้าคักมาจุดธูปขอตรงนี้เนาะค่ะแต่ว่ามันบ่ได้มันคือเอาบ่ได้ก็อยากให้ เฮาแก้เฮาแก้แค้นด้วยหวยลาวเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ เฮามาแก้แค้นเลขไทย <coughs> มันบ่เข้าเลขไทยมันเข้าแต่ว่าเฮาซื้อเฮาซื้อบ่เฮาเปียงบ่ซื้อจังซี่ เฮาเฮามันเปียงค่าหยังบ่ซื้อเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เจพัดก็เลยเอาแนวทางเจพัดแต่ว่าธูปนี่ยังยังบ่ทันได้รู้ว่ามีตัวใดเด้อค่ะ วันที่สิบแปดกันยาหกหาเนาะค่ะลาวพัฒนาเจพัดเนาะค่ะวิ่งลูดที่เก้าเด้อค่ะ เจพัดให้วิ่งลูดที่เก้ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ สองเก้า สี่เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแต่ว่าศูนย์เก้ากะ ถ้าผู้ใดมักจอเนาะค่ะถ้าผู้ใดมักลูดนี่บ่มีปัญหาอยู่แล้วถ้าผู้ใดจอก็อย่าลืมศูนย์เก้านำเด้อแต่บ่ได้เขียนให้มันหลายตัวเนาะค่ะเนาะวิ่งลูดที่เก้า สองเก้า สี่เก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้าเจพัดจับให้ชุดสี่ตัวมีหนึ่ง สาม สี่เก้าแล้วก็สาม สี่เก้าเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ <coughs> ลาวพัฒนาวันนี้นะลาวพัฒนาสูตรเจพัดวิ่งลูดที่เก้าเด้อค่ะเด้อ สองเก้า สี่เก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้า เลขชุดมีหนึ่ง สาม สี่เก้าแล้วก็สาม สี่เก้าเด้อค่ะนี่เนาะค่ะเนาะ เลข เป็นแนวทางเด้อค่ะเป็นแนวทางเจพัดกับบ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใดเด้อค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อ ค่ะ แล้วบัดนี้เฮาก็จะ มาเบิ่งถ้าเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าเลขธูปนี้ เลขธูปนี้ได้ตัวใดเนาะค่ะเดี๋ยวเจพัดจะพาไปเบิ่งก่อนว่า มันเลขธูปออกมาหรือยังเนาะค่ะเนาะ ก็จะไปแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ เลขธูป เมื่อกี้เฮาได้จุดขอเพิ่นไว้เนาะค่ะเนาะ สำหรับเลขลาว พัฒนาเนาะค่ะ ปรากฏว่า มาแล้วเด้อค่ะ เลขลาวเด้อปู่เด้อลาวพัฒนาเด้อจ้า ขอโชคขอลาภฝาก เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อ
ฮานอยนะครับฮานอยกับลาวพัฒนาของเจพัดเป็นการให้แนวทางมานะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ้งนะครับ ไปเบิ้งเลขธูปเสี่ยงทายนะครับของลาวพัฒนานะครับเจพัดขอลาวพัฒนาไว้ นะครับมันจะตรงกันบ่นะครับกับตัวเลขแนวทางแต่งให้มันเปลี่ยนเปลี่ยนต่ำๆไว้นะครับให้มันสวยงามนะครับ
ทางหญ้า ที่จริงก็อยากได้ อยากได้โตมาว่าง
อันนี้นะครับเอฟ ซี
ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ
นะครับสันนิษฐานนะครับเพราะว่าเห็นมาโดนแล้วนะครับน่าจะเป็น
เชือก
ตะกี้น่าจะ อยู่ข้างบนนี้นะครับกองอยู่นี่นะครับตะกี้เนาะ
แต่กี้อยู่ข้างบนบัดนี้มัน
น่าจะเป็นเชือกผูกข้อนะครับ
นี่
นะครับเชือกผูกข้อ
เชือก เชือกตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
ตะกี้เนาะ
อืม
บ่าวเสมาแต่บอท่านในไทยถ้ำนะครับเสมาขอพรขอโชคขอลามนะครับเพิ่นก็จะว่างอยู่ข้างบนนี้นะครับว่างอยู่นี้นะครับ
แต่กี้เชือก จะว่างอยู่หม่องที่เจพัดว่างดอกไม้นี่เนาะค่ะเนาะ
เพิ่นก็จะมาไว้ฐานผ้านี้นะครับ
เชือกเพิ่นผูกคอตาย
นะครับเดี๋ยวเราก็มาเบิ่งไปน้ำกันนะครับเด้อสำหรับ ตัวเลขสูบเสียงท้ายนะครับของ เจพัดเพิ่นเสียงท้ายไว้นะครับจะเอา ลาวพัฒนานะครับ
แม่น
นะครับท่านใดเอาไปห้าน้อยกับห้าน้อยนะครับ ชื่นชอบนะครับ แต่ว่าเจพัดเพิ่นขอลาวพัฒนาไว้นะครับออกมาสองตัวนะครับตอนนี้
ตอนนี้ได้สองตัวแล้ว
นะครับ เดี๋ยวบ่าวสีก็จะตั้งกล้องไว้นะครับเดี๋ยวจะไปทำความสะอาดอีกนิดนึงนะครับ
อืม
ให้มันเสร็จลุล่วงนะครับเพราะว่า เฮ็ดอย่างต้องประสบความสำเร็จนะครับต้องเสร็จนะครับ
อืม ลาวพัฒนาเด้อปู่ชัดๆเด้อนำพานเงินพานทองมาถวายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เห็นแล้วเนาะค่ะตัวที่สาม เลขลาวตัวนี้สวยอยู่เด้อค่ะเด้อ ของเจพัดเป็นของเจพัดเป็น เก้าเนาะของเพิ่นเป็นหกเนาะค่ะเนาะ มันสิกลับหัวบ่นอ เลขถูกปูเนาะค่ะเนาะ สาธุให้ เอฟ ซี แฟนช่องเจพัดกับบ่าวเสเด้อเจพัดพารวยช่องบ่าวเส Channel มีโชคมีลาภเด้อปูเด้อ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีโชคมีลาภเนาะค่ะเนาะ ออกตรงๆเด้อจ้าสามตัวตรงๆ แต่ว่าหัวใหญ่เด้คันเป็นเลขหกนี่ คัน หางเพิ่นน้อยๆคือจัง แต่ว่ามันก็ เลขหกแล้วเนาะค่ะเนาะ เลขหกกับเลขเก้า คันเป็นเลขคำนวณนี่เจพัดว่ามันคนละโตเด้ เลขหกกับเลขเก้าเพราะว่าดาวนี่ก็คือดาวดาวดาวเก้าก็คือเก้าดาวหกก็คือหกเนาะค่ะแต่ว่าคันเป็นเลขฝันหรือว่าเฮาไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับ แบบเฮาไปเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลขธูปเลขหยังนี่เจพัดมองว่ามันกลับกันได้ มันจะกลับหัวกลับหางได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ นี่เด้อค่ะ กะซื้อ นี่ ค่อนข้างจะตรงกันเนาะ ธูปงวดนี้ก็มันก็เป็นปกติแต่ว่าชัดเจนเด้อค่ะชัดเจน ชัดเจนอีหลีเข้มคัก ลม ลมก็แห้งๆ แต่ว่าเป็นเลขหกอยู่ดอกค่ะแต่ว่าเจพัดมองว่ามันคือเลขเก้าเพราะว่าหางมันสั้นเนาะ มองคือกันบ่บ่หรือว่าเจพัดว่ามันสิไปคือทางเลขเจ้าของแต่ว่าปกติเลขหกมันจะหางเป็นเป็นหางสูงๆเนาะ บ่าวเสว่าบ่ แต่ตัวนี้มันเป็นเป็นหัวใหญ่ๆแหมแต่ว่าเพิ่นเป็นเลขหกอยู่แต่ว่ามันเป็นลักษณะคือเลขเก้าบ่ หัวใหญ่หางน้อยนะ
ครับ
แล้วแต่อันนี้ก็
คือเลขเก้ากับหัวเนาะครับเนาะ
แม่นเพราะว่าปกติเลขหกนี่หัวมันจะบ่ใหญ่ปานใดแล้วหาง
ครับหัวจะบ่เลี้ยวนะครับ
แม่นหัวจะ
หางมันจะยาวนะหางจะยาวแล้วก็หัวหน่อยนะครับเลขหกเนาะอันนี้มัน
แม่น มันคือเก้า
หัวใหญ่นะครับ หางขาสั้นคือจังเลขเก้านี่แหละ
จ้ะ คือเลขเก้า มันสิเข้าคันเก้าห้าสามเก้าห้าเนาะ
ครับผม ห้าสามเก้านะครับห้าสามเก้าห้าสามหกเนาะครับเนาะ
แม่นห้าสามเก้าห้าสามหก
เก้าสามห้า
สลับกัน
หกสามห้านะครับ
อันนี้เลขลาวเด้อค่ะแต่ว่าเลขห้าก็หางบ่มีปานใดคือเก่าอีกเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะอันนี้เลขธูปเสี่ยงทายนะครับของ
จ้ะอันนี้ก็ ธูปเสี่ยงทายของลาวพัฒนาเด้อ
ลาวพัฒนา
ให้มีโชคมีลาภเด้อให้เอาขึ้นหวยไทยเด้อปู่เด้อ ปู่ก็ให้ตรงแม่นคักอยู่ดอกลูกหลานก็จักเป็นจั่งใด
นะครับท่านใดเข้ามาแคปหน้าจอไว้นะครับแล้วเอามาวิเคราะห์เบิ้งนะครับ
แม่นว่ามันคือเลขเก้าคือเจพัดเว้าบ่เนาะค่ะเนาะหางสั้นค่ะหัวใหญ่คือเลขเก้า
รู้สึกว่า หางเลขหาก็จะเริ่มเริ่มหายนะครับเริ่มหายนะ
แม่นมันจะเป็น
เริ่มขาดเลยครับ
มันจะเป็นศูนย์บ่ติ <laughs> ก็เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
เบิ้งเด้อครับเด้อ
เฮาเบิ่งไปถึงเบิ่งไปจนถึงเพิ่นดับพู้นล่ะค่ะ
นะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับหางเลขหามันคือสิหายจังซี่ครับ
เออมันหายหางหาหาย
ตอนแรกก็มาเต็มเลยครับ
เดี๋ยวสิว่าเป็นศูนย์สามเด้อว่าติ นี่ล่ะเอาเอาตามเฮาเห็นนี่ล่ะ
ครับตามที่ตาเห็นครับ เอฟ ซี มักตัวใดก็จัดไปครับผม
ค่ะเลขลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวบ่าวเสก็จะให้ไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งนะครับ อันเจพาไปคนเด็กนั่นก่อนนะครับเนาะ
อุ้ยงามอยู่เด้อ อุ้ยอุ้ย
เสทางหญ้าไปนะครับ
อุ้ยเพิ่นแตกเพิ่นเพิ่นเพิ่นแตกหม้องเลขสามเด้อค่ะแตกหน่อยๆ แตกทั้งข้างเนาะค่ะตรงเลขสามนั่น ชัดชัด คือเลขเก้าเนาะค่ะเนาะแม่นบ่ คือเลขเก้าล่ะหัวเพิ่นใหญ่ไหม เนาะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะสำหรับมื้อนี้เฮาก็ได้เลขธูปเสี่ยงทายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเลขลาวพัฒนาสาธุเด้อสาธุสาธุบุญบารมีปู่ ให้ลูกหลานเพิ่งพาเด้อให้ถูกเด้อ เอฟ ซี แฟนช่องเจพัดพารวยช่องเบาเส Channel ผู้ใดเขามาเห็นคลิปมาชมคลิปก็ขอให้ถูกเลขเด้อลาวพัฒนามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ถูกสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุค่ะสำหรับมื้อนี้เจพัดก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะครับ